สวัสดีจ้าเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอา ต้นชะพูไปชำกันชายบ่อ ไม่ชำเราปลูกเลย ปลูกชายบ่อ เนี่ยมันมีรากอยู่แล้วเสียดาย เนี่ย ชายบ่อที่เราขุดใหม่ไงไงคะลูกๆ อ๋อ ลูกๆใส่ชุดแดง คนนี้ใส่ชุดว้าวโอเคด้วยนะ นี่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 เราจะเอาไปปลูก เนี่ยเราปลูกชำไว้กินเนี่ยชายตรงนี้มันมีน้ำตลอดไง น้ำที่เราซักผ้าอะไรต่ออะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องค่อยลดเนี่ย มันชอบที่น้ำแฉะแฉะแฉะ เราก็เสียดายเราก็เอาไปเลย มาถึงแล้วนะเพื่อนๆ นี่ไงชะพูเอาได้มาเต็มกระป๋องกระแป๋งเลย โอเคเราได้ที่แล้ว เอาตรงนี้ดีกว่า ดินมันยังแฉะๆอยู่ นี่ แล้วแม่เขาปลูกผักหนามไว้แล้วนี่ ผักหนามแม่เริ่มขึ้นแล้ว ว้าว ดูเด็ก ดูเด็กคนนี้อยากจะเข้ากล้องอ่ะ ดูเด็กอ๋อเขาใส่ชุดแดงเขาจะเต้นได้ดูทำไมเนี่ย อันนี้คลิปปลูกผักแต่จะไม่ใช่คลิปเต้น <laughs> แกล้งเด็ก ดูแม่ แม่รดน้ำ ข่าชะอม เพื่อนเดี๋ยวเราจะปลูกตรงนี้แหละ ดินมันยังเหลวๆอยู่นะ เพราะว่าดินชายบ่อ ไม่ได้ใส่ถุงมือแล้ว
มันโดนต้นมะพร้าว
เนี่ยเหรออ๋อหอเสียมโดนต้นมะพร้าวก็ไม่ได้เหรอจ๊ะ
ต้องมาเป็นผล
ปลูกไว้ 3 4 แง่ง 5 แง่ง
สี่แง่ง
เสียบเสียบไป เสียบเสียบช้ำๆไป
อันนี้ทำไมต้น อยู่ตรงข้างล่างทำไมมันเล็กจังเลย
ต้นอะไรอยู่ข้างล่าง เนี่ยเหรอ ขึ้นแล้วเนี่ย
ต้นอะไร
ต้นผักหนาม เฮ้ย บัง
หนูไม่ได้บัง
นี่เพื่อนๆ มันเป็นเถาๆเนี่ยก็เสียบเสียบไปเลย น่าจะขึ้นง่าย เดี๋ยวจะดูผล เพราะว่าที่ปลูกหน้าบ้านเราก็ มันมีรากมันขึ้นง่ายอยู่ อันนี้ไม่มีราก แต่ว่าจะลองเสียบไปน่าจะขึ้น เพราะแบบนี้เราเอาไปลองเอาไปแช่น้ำเนี่ย ไอ้พันธุ์เนี่ยเราได้มาจาก การซื้อลาบหรือซื้ออะไรกินสักอย่างอะ แล้วตอนนี้เราก็เอา กิ่งมันอะมาแช่น้ำให้ออกรากแล้วเราก็เอามาปลูกไว้หน้าบ้านนะที่ว่ามันเยอะๆอะ อย่าบังสิ มีแต่คนอยากบังกล้องเราอะ
ไปกันเถอะคือว่าเราไม่ต้องอยู่กันตรงนี้
นี่บอกไปกันเถอะ ไปกันเถอะเขาจะเตรียมพร้อมหนีไปไหนละ อ่ะเดี๋ยวเราจะปลูกไว้เป็นกลุ่มๆตรงนี้กลุ่มหนึ่งก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปตรงนู้นกลุ่มหนึ่ง เนาะ ตรงนี้ตรงนี้อันนี้ไม่มีราก
อาหารยังก็หนีเข้าไปแล้ว
โยนทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีอะสิโยน ฮะ โยนมานิสัยดีไหมเหรอ
ของเล่น
อ๋อของเล่นตก ของเล่นตกแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ อันนี้ขา เราก็ เราลงน้ำหนักแต่ข้างขวานะ ข้างซ้ายที่ว่าขาเราหัก
ข้างซ้ายคือข้างไหน
ข้างซ้ายคือข้างนี้
แล้วข้างขวาคือข้างไหน
ข้างนี้
ไหนมือขวา
มือขวาก็มือที่ปลูกอยู่
นี่เหรอ แล้วมือซ้ายอยู่นี่
มือซ้ายก็จับต้นไม้อยู่
ใช่มาสิ นี่บอยกำลังแกะของเล่นอยู่ นั่นหนูกำลังเล่นของเล่น นี่บอยบังกล้องไหมเนี่ย
บัง
โอ้ยตรงนี้ไม่ได้
มีแต่คนชอบบัง
เสร็จยัง
แกล้งเด็กไปอย่างนั้นแหละ แกล้งเด็กไปอย่างนั้นแหละนี่นี่ นี่ลากถึงเลย นี่เถาอะไร อ๋อเถาชะพูนี่แหละ
บาระวังมดนะ ตายยัง
แต่ดินเหนียวมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยเอามาบำรุงเนาะ เอาขี้วัวเอาปุ๋ยคอกมาใส่ ทีหลัง ปุ๋ยคอกมาใส่
มาชื่ออะไร
ลากมาอย่างเยอะแล้ว
ก็ พี่สัก แล้วก็พลอยอ่ะก็
นี่ลาก
โอ้ย โอ้ยตุ๋มตุ๋ม
อันนี้มันจะเป็น ปลูกอะไร นี่เป็นเถาใหญ่เลยอ่ะ
ขานี่หน่อย น้ำเราเคยมีสพี่วายดูนี่ ด้านบนน่ะมีแบบนี้อยู่
เรียบร้อย
ถ้าเราทำอ่ะใช่
ก็เดี๋ยวอันนี้คือเราปลูกเสร็จแล้วภายในวันนี้ไอของที่เราเอามาวันนี้ก็คือ
เอา เอา
เนี่ยที่เราใส่กระป๋องมาเนี่ยเราปลูกหมดแล้ว นี่อะไรนี่ต้นหญ้า
นาฬิกากำลังย้อนกลับ
ปลูกหมดแล้วโอ้ยนี่เหลืออีกอยู่เนี่ย เหลือนี่มันตกมาจากกระป๋องมาเนี่ยอันนี้ไม่อ๋อมีรากอยู่มีรากอยู่เสียบไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะแบบ อัปเดตให้ดูเรื่อยๆว่ามันขึ้นไหม อันนี้คือดินท้องนาแท้ๆเลยนะ เพราะแต่ก่อนนี่เป็นท้องนาแล้วเราก็ขุดบ่อ
ไม่ได้ อ๋อ มาตั้งเลยเหรอ
ขุดเป็นบ่อชายนี้ก็ยังเป็นตรงนี้ก็ยังเป็นดินแท้ๆของท้องนาอยู่นี่ไงสั่งข้าว
ต้องเพียบ
ยังอยู่
หยิบให้หนูหน่อยดิ
ข้าวก็ยังขึ้นอยู่โอเคเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า อันนี้นะ ที่เราปลูกไว้เนี่ย ก็ไม่ได้ถอนข้าวถอนอะไรออกด้วย เดี๋ยวมันก็ขึ้น อันนี้พอมันชายบ่อมันจะแฉะๆนี่แหละ ปลูกกลุ่มเดียว นี่แหละ โอเคจ้า ย่ากำลังรดน้ำต้นไม้ให้